ค่ะกลับมาติดตามป้องปากอยากเล่ากันต่อค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเรื่องของการเปิดยุทธการระเบิดสะพานโจรตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะต้องบอกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันค่ะโดยทางท่านนายกของเราค่ะนายเศรษฐาทวีสินค่ะได้มีการสั่งการให้ปราบปรามนะคะกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเด็ดขาดซึ่งนำโดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์ค่ะพันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะนะคะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะร่วมกับนะคะพลตำรวจเอกณัฐธรค่ะเพราะสุนทรนะคะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะด้านกฎหมายและฝ่ายความมั่นคง
ครับ
ร่วมตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับการลักลอบนำสายสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ไปยังบริเวณพื้นที่คิงโรมันสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะอย่างผิดกฎหมายทั้งจากซิมสายและก็เสานะคะแล้วก็ยังมีการออกมาตรการเข้มงวดในการผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อไม่ให้กลุ่มคนต่างชาติค่ะและคนไทยลักลอบไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบริเวณพื้นที่รอยต่อที่ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำโดยก็ได้มีการหารือทุกฝ่ายค่ะทำงานเชิงรุกตัดวงจรนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการหารือกับสำนักงานกสทช.ค่ะและผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ทั้งสามค่ายเพื่อแก้ไขปัญหาสัญญาณรุกล้ำข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านและเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่ามีการตัดสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่กระจายลุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านทั้งคริงโรมันและก็แล้วก็สปป.ลาว โดยฝั่งตรงข้ามค่ะอำเภอเชียงแสนนะคะจังหวัดเชียงรายในทุกมิติพร้อมให้มีการดำเนินการตามแผนค่ะใช้เครื่องมือพิเศษตรวจสอบการกระจายสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวตะเข็บชายแดนรวมถึงให้หน่วยงานในพื้นที่ค่ะเฝ้าตรวจสอบและก็ติดตามการลักลอบการติดตั้งเสาส่งสัญญาณเถื่อนเพื่อตัดรากนะคะแล้วก็ถอนโคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มีการปฏิบัติทำลายสัญญาณสื่อสารในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านไปบ้างแล้วนะครับ จะมีอะไรบ้าง จากการตรวจสอบนะครับพบมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับเคลื่อนที่และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงของไทยนะครับใช้งานอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน มีข้อมูลเชื่อได้นะครับเป็นรังใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรข้ามแดนมาหลอกคนไทย เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มีการลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ พร้อมด้วยผู้ประกอบการโทรคมนาคมนะครับทุกเครือข่ายใช้เครื่องมือพิเศษนะครับติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนั่นเอง ตรวจสแกนนะครับตลอดแนวชายแดนของอำเภอเชียงแสน เพื่อตัดสัญญาณสื่อสารข้ามโขงนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ได้มีการร่วมกับกองกำลังผาเมืองตัดทำลายสายเคเบิลใยแก้วหรือไฟเบอร์ออปติกนะครับที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านบริเวณพื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับ แล้วก็ได้มีการปฏิบัติการล้มเสาใน สิบเอ็ด อำเภอ เก้า จังหวัดนะครับ ระงับซิมผีกว่า สอง ล้านหมายเลขนะครับ ส่วนมาตรการนะครับตัดปัจจัยสำคัญของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งซิม เสาและก็สายที่กสทช ร่วมกับสตชครับได้ดำเนินการต่อเนื่องจากปีที่แล้ว ระงับการใช้ซิมผีครับที่ไม่ได้มายืนยันตัวตนตามประกาศ กสทช ไปแล้วมากกว่า สอง ล้านหมายเลขนะครับครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็ได้มีการจับกุมผู้ลักลอบติดเสานะครับแล้วก็สายส่งสัญญาณเถื่อนตามแนวชายแดนไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มคอลเซ็นเตอร์ได้จำนวน สามสิบสาม รายนะครับประกอบกับการที่ได้รับอนุญาตจากกสทช แต่ทำผิดเงื่อนไขการให้บริการได้แจ้งเตือนและสั่งให้ระงับการส่งสัญญาณโทรคมนาคมและถอนสายสัญญาณและอุปกรณ์นะครับจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดดำเนินการแล้วนะครับใน สิบเอ็ด อำเภอ เก้า จังหวัดก็ได้แก่นะครับจังหวัดตากเชียงรายมุกดาหารหนองคายสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและก็ระนองครับทางกสทชครับยังคงตระเวนตรวจการกระจายสัญญาณข้ามแดนชายข้ามแดนอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ครับยังพบเห็นอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียมผิดกฎหมายผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องครับคาดว่าคนร้ายจะได้รับผลกระทบซึ่งสตชและกสทชนะครับจะดำเนินการติดตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีของเราเองค่ะก็ได้มีการโพสต์ย้ำนะคะแล้วก็ประสานประเทศเพื่อนบ้านค่ะในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการระบุว่าสั่งการให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องพร้อมรายงานความคืบหน้าซึ่งจะมีการตรวจสอบคลื่นสัญญาณโทรคมนาคมทุกสัปดาห์และจะประเมินว่ามีการหลอกลวงประชาชนบริเวณอำเภอเชียงแสนนะคะลดลงหรือไม่โดยทางด้านนะคะด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะจะเร่งจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มคนไทยที่สุ่มเสี่ยงไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมทั้งคนต่างชาติเพื่อขยายการจับกลุ่มส่วนข้อสำคัญค่ะก็คือจะให้ทางคณะกรรมการการประสานงานชายแดนของทหารค่ะเจรจานำตัวแทนไทยนะคะที่ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาลงโทษในประเทศไทยโดยเป้าหมายค่ะก็คือต้องไม่มีกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านมาหลอกคนไทยอีกนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นยุทธการที่จะตัดวงจรนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการมาลักลอบในการทั้งมาขายซิมเถื่อนซิมปลอมนะคะทุกอย่างเลย
หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ